ทุกคนคุณยายมาทอดปลาในโรงรถนะคะ หนาวมากแต่ว่าทอดข้างในไม่ได้ มันเหม็น นี่ค่ะ ทอดปลา หอมๆ อันนี้ได้แล้วเนี่ย เนี่ย ทอดปลา น้องเขาให้มา อย่างงามเลย เขาทำมาเรียบร้อย ทำความสะอาดมาเรียบร้อย อืม เดี๋ยวจะชิมดูสิ ชิมดูนะ คุณยายหมักไว้สองวัน อือหือ อร่อย เหมือนปลานิลเลยค่ะ อืม แล้วนี่อีก ที่คุณยายหมักไว้นะ เหมือน เหมือนมากเลย เหมือนปลานิล โอ้โห ตัวใหญ่มากด้วย ดูสิ อืม หมัก ไว้สองวันน่ะ ในตู้เย็น รสชาติ อื้อหือกลมกล่อม ใส่ ใส่ ผงคนอร์ ใส่ กระเทียมพริกไทย เยอะๆ จ้ะ นี่แหละ นะ เห็นไหมคะ ทำในโรงรถ หนาวก็หนาว อืม ดูข้างนอกก็มืดแล้วนูน ข้างนอกมืดแล้ว ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน ทอดอีกสองตัวดูสิตัวใหญ่มาก เหมือนปลานิลบ้านเราเลยค่ะ แล้วก็อันนี้ที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ นี่ ตัวใหญ่ๆจ้า เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ รอให้เขากรอบกว่านี้ก่อน เพราะว่า เนื้อเขายัง ไม่แน่นดี ให้เขาแข็งกว่านี้